ก็สวัสดีครับกับมิสเตอร์คาเฟ่สไตล์ YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ เขาเรียกวิธีการลงชื่อสมัครเข้าใช้ YouTube นะครับ แล้วก็สร้าง Channel ด้วยครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ ของผมก็ใช้ Baidu Spark Browser ครับ ง่ายดีครับกดเข้าไปที่อันนี้มันปิดโปรแกรมไม่ถูกต้องนะครับ เครื่องมันรวนครับ มันเลยดับเอาเองเลยครับ มาเข้าหน้านี้นะครับ นี่ครับมันเป็นหน้าตา Channel อันนี้คือแรกที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คลิปวิดีโอที่ผมอัพขึ้นแล้วนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องกดเข้าไปที่เพิ่มบัญชีครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีเราก็ต้องสมัครบัญชีครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เพิ่มบัญชีครับ แล้วก็ได้ใส่อีเมลนะครับ กดสร้างบัญชีครับ กดไปปุ๊บ ต้องเข้า อันนี้มันก็คือที่เรามีอยู่แล้วน่าจะใช่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เราให้กดเข้าไปตรงนี้ครับ เพื่อสร้างใหม่ครับสำหรับคนที่ยังไม่มี แล้วก็มันก็จะให้คุณใส่ชื่อนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ชื่อ ใส่นามสกุล ใส่ Gmail ใส่รหัสผ่าน อันนี้เป็นรหัสยืนยันนะครับ วันเกิดเดือนอะไรก็ใส่ไปครับ วันเดือน ปีนี่ใช้เป็นคริสตศักราชครับ จะได้ผ่านไปได้ อันนี้ก็เป็น female นี่ก็เป็น ผู้หญิงนะครับ ส่วน male ก็เป็นผู้ชายนะครับ other ก็อื่นๆนะครับสำหรับพวกกระเทยครับ อันนี้เราก็ที่อยู่อีเมลแล้วนะครับ เรามีอะไรบ้าง นี่ก็ให้ใส่ยืนยันนะครับ แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อย ไม่กดตัวนี้ก็คือไปไม่ได้ครับ มันจะไปขั้นตอนถัดไปไม่ได้ เราต้องกดตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้เสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างพร้อมครับ ก็เป็นเพศชายนะครับ ไม่ใช่เพศตุ๊ด <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่ next step ครับ ไปตึ๊บ คือขั้นตอนถัดไปครับ มันก็จะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ไปแล้วหลายครั้งนะครับ วันนี้มันก็ให้เรา มันจะติดต่อเราโดยทางไหน อันนี้คือใช้ SMS นะครับ ส่งข้อความ อันนี้คือโทรหาโดยตรง ผมถนัดแบบข้อความนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวเลขมาให้ มันจะไม่ได้บอกแบบว่าเรา ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ แบบโทรนะครับ เราใช้แต่แบบ SMS นะครับ กด continue ก็รอแป๊บหนึ่ง มันก็จะส่งมาทาง ข้อความทางโทรศัพท์นะครับ ก็แป๊บหนึ่งครับ จะใส่ครับ มาแล้วครับ 26 8679เข้าไปแล้วครับ ส่งมาทางโทรศัพท์คุณนะครับ ตามที่ยืนยันไว้ครับ มันก็จะเข้าสู่กูเขาเรียก Gmail นะครับ มันก็มี Gmail เราเข้ามานะครับ ต่อไป แล้วก็กดเข้าที่ แล้วก็มันจะไปที่หน้า YouTube กลับก่อนนะครับ กลับไปที่หน้า YouTube ก่อนนะครับ มาแล้วครับ มันก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เครื่องรวนอีกแล้วโอ้ยมันไม่ค่อยมาเลยนะครับ เครื่องทำเครื่องรวนอย่างนี้ แล้วก็ต้องเข้าไปที่ช่องของฉันนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะให้เราใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อก็ตามที่คุณต้องการนะครับ แล้วก็สร้างช่องครับ กดเข้าไปครับไปปุ๊บ เดี๋ยวผมมีอะไรติดขัดแป๊บนึงครับ เดี๋ยวต้องไปหาแม่ก่อนนะครับ แป๊บนึงครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็แม่เรียกไปเฉยๆนี่นะครับ นึกว่ามีอะไรก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ได้ยินผิดครับ แล้วก็มันก็จะมีให้สร้างหน้าปกช่องนะครับ เพิ่มหน้าปกช่อง แล้วก็หน้าตาของคุณนะครับ ตามสไตล์หล่อๆของคุณเลยนะครับ ชอบภาพไหนก็เอาลงแล้วครับ เพิ่มหน้าปกช่องแล้วครับ ก็กดเข้าไปครับ กดเข้าไปเพิ่มหน้าปกช่อง ก็จะมีขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็จะให้เลือกรูปภาพ ขนาดไฟสูงสุดก็ 2560 คูณด้วย 1440 มันก็มีอย่างน้อยผมจำไม่ค่อยได้หรอกครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็อันนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันจะต้องตัดข้อตัดมาทำให้ภาพไม่สวยครับ ตัวอย่างเช่นนี่ครับของผม เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ไปที่ อันนี้เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ครับ เครื่องรวนนะครับ เครื่องรวนขอเวลาแป๊บครับ ก็กดเข้าไปที่ช่องของฉันครับ เข้าไปปุ๊บ นี่ครับ มันจะขึ้นของคุณถ้าคุณตั้งแล้ว อันนี้ของผมมันต้องใช้ครอบตัดด้วยครับ ภาพมันใหญ่เกินครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปครับ เป็น YouTube ของผมเป็นรูปนี้ละกันครับ คิดว่าเท่แล้วนะครับ ก็หมดกันแค่นี้ครับ อย่าลืมติดตามและกดติดตามและกดไลค์นะครับ มีอะไรขัดข้องก็เขียนคอมเมนต์มาเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับครับ